พอพูดถึงการผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วนเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความเข้าใจผิดอยู่หลาย ๆ อย่าง ที่ทำให้คนไข้เนี่ยยังลังเลไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันจะผ่าดีหรือว่าไม่ผ่าดี ไม่จริงนะคะ หลังจากผ่าตัดกระเพาะอาหารแล้วเนี่ยค่ะ เราจะยังรู้สึกทานอาหารได้อร่อยอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าความรู้สึกหิวเนี่ยค่ะ มันจะหายไป เกิดจากว่าเราตัดกระเพาะอาหารส่วนที่คอยสร้างฮอร์โมนหิวเนี่ยออกไปแล้ว มันจะไม่ค่อยหิวนะคะ หรือว่าหิวลดลง แต่อีกอันนึงที่คนไข้จะต้องแยกให้ชัดเจนเนี่ยก็คือว่าตอนนี้เรารู้สึกหิวหรือว่ารู้สึกอยากนะคะ อยากเนี่ยหมายถึงว่าโอเคเห็นคนนั้นคนนี้เห็นเพื่อนร่วมงานกินอาหารอยู่ก็รู้สึกอยากกินตามไปด้วย อันนี้คือความอยาก ความอยากอันนี้หมอไม่สามารถช่วยให้มันลดลงได้นะคะ แต่ว่าความหิวเนี่ยเราลองถามย้ำตัวเองอีกทีนึงให้แน่ใจว่าสรุปตอนนี้หิวหรือว่าอยาก เป็นความจริงนะคะ ความสามารถของลิ้นในการรับรสเนี่ยค่ะ จะเปลี่ยนไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติก่อนผ่าเนี่ยเราเคยชอบอาหารรสหวานแบบเนี้ยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าพอหลังผ่าแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเรารู้สึกไม่อยากทานอาหารหวานแบบนี้อีกต่อไป ซึ่งมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมในการปรุงอาหารหรือว่ากินอาหารของเราที่เปลี่ยนไปเฉยๆค่ะ อันนี้ก็ตอบว่าไม่จริงนะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่าตัดกระเพาะอาหารออกไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว หรือว่าตัดกระเพาะอาหารให้เหลือเล็กนิดเดียวแล้ว การดูดซึมลดลงแล้วเนี่ยค่ะ เราก็สามารถกลับไปอ้วนได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงเยอะๆ เป็นประจำตลอดเวลาเนี่ยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พวกชาเขียวหรือว่าชานมไข่มุก ถ้าเกิดทานทุกวันทุกวัน ต่อให้เราตัดไม่เหลือสักกระเพาะอาหารเลยนะคะ น้ำหนักเราก็ขึ้นได้ค่ะ อันนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ การผ่าตัดกระเพาะในปัจจุบันจะเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะก็จะมีการเสียเลือดน้อยมากนะคะ อาจจะแค่ ห้าซีซี เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งแผลผ่าตัดเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สาม รูเท่านั้นค่ะ อันนี้ไม่จริงนะคะ ในคนไข้ที่กินยาลดน้ำหนักมาเป็นเวลานานเนี่ยค่ะ จะมีผลที่เกิดขึ้นเหมือนกันเลย ก็คือว่าฮอร์โมนไทรอยด์ในร่างกายเนี่ยค่ะจะลดต่ำลง ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องไปรักษาฮอร์โมนไทรอยด์ให้กลับมาอยู่ในระดับปกติก่อน พอคนไข้ฮอร์โมนไทรอยด์กลับมาอยู่ในระดับปกติแล้ว แล้วมาผ่าตัดเนี่ยค่ะ การผ่าตัดก็จะช่วยให้น้ำหนักลดลงได้นะคะ สำหรับคนไข้ที่ยังลังเลไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตัวเองเนี่ยสามารถผ่าตัดได้ไหมเข้าเกณฑ์หรือเปล่าเนี่ยค่ะหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการผ่าตัดนะคะ หมอแนะนำให้เข้ามาปรึกษาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดกระเพาะก่อนค่ะพอได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนเต็มที่แล้วนะคะ ถึงค่อยตัดสินใจอีกทีนึงค่ะว่าจะผ่าหรือว่าไม่ผ่าค่ะ